ธรรมวินัยเดียวกัน จะอยู่จุดไหนของโลก ก็เป็นธรรมวินัยอันเดียวกัน จะอยู่ในประเทศไทยก็เป็นธรรมวินัยอันเดียวกัน จะแยกเป็นธรรมยุตจะแยกเป็นมหานิกายก็เป็นธรรมเป็นวินัยอันเดียวกันแต่พวกเราไม่รักษา ไปกราบสิ่งที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา ไปกราบภูตผีปีศาจบ้างเจ้าพ่อเจ้าแม่ กราบเครื่องรางของขลังว่าเลิศว่าประเสริฐ กราบพญานาคว่าเป็นผู้ที่สามารถดลบันดาลให้ตัวเอง มีบุญภาวาสนาบารมีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ สารพัด ที่จะทำตามจิตที่มีทิฏฐิ อันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่เพียงพูดให้ฟัง นั้นพุทธศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐ ก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปเพราะพวกเราเป็นผู้ทำพระน่าจะสอนอุบาสกอุบาสิกาเขาให้รู้จัก สิ่งที่ใช่ และสิ่งที่ไม่ใช่ ก็ไม่สอนแล้ว เป็นหัวหน้าเขา เป็นประมุขประธานเขาพาไปกราบสิ่งที่ไร้สาระ ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมไปเสื่อมไปดังที่เห็น แต่พวกเราไม่รวมตัวกันรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยล่ะ ใครจะเป็นผู้รักษา เห็นไหม เมื่อพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ ไปโปรดสัตว์โลกล่ะ พระองค์นี้ทุกข์ขนาดไหน 6-7 วัน ได้เสวยครั้งหนึ่ง คณะสงฆ์สาวก 6-7 วันได้ฉันเพียงครั้งหนึ่ง แต่พวกเรานี่อยู่ดีกินดี กับทำลายพ่อของตัวเอง คือธรรมคือวินัย นี่แหละพุทธศาสนาที่เสื่อมแบบนี้ เสื่อมแบบที่พวกเราไม่รักษาไม่ปฏิบัติตามไม่เทิดทูนไม่หวงแหน มันก็เลยเป็นดังที่เห็น พวกมิจฉาทิฏฐิก็เพิ่มพูนพอกพูนอยู่ในใจของพวกเรา นั่นเปรตผีก็อยู่ในใจของพวกเรานี่แหละ อยู่ในใจของพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ พญาครุฑพญานาคก็อยู่ในใจของพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกานี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่ที่ภพนั้นภพนี้ไม่ได้อยู่ที่กามโลกรูปโลกและอรูปโลก ไม่ได้อยู่ที่โน่นใต้เมืองบาดาล ไม่ได้อยู่ที่โน่นที่ป่าหิมพานต์ไม่ได้อยู่ที่เทวโลกหรือพรหมโลกหรือรูปภพอยู่ในใจเรานี่แหละ เปรตผีก็อยู่ในใจเราเนี่ย ในใจของพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกานี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหน พญานาคก็อยู่ที่นี่อยู่ที่ใจนี่ แต่ถ้าตัดสินปัญหา โค่นพญานาคออกไปโค่นเปรตโค่นผีโค่นนรกมหาเวจีออกจากใจล่ะ ก็จะเหลืออะไรเหลือพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่กราบไหว้เป็นสรณะอันเอกเป็นที่ฝากเป็นฝากตายตลอดอนันตกาลได้ที่พวกเราไม่ทำ ให้คิดว่านี่เลิศนี่ประเสริฐ เขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้น พูดผีปีศาจภายนอกก็หากอยู่อย่างนั้น แต่พวกเราดึงพูดผีปีศาจมาไว้ที่ใจ พญาครุฑพญานาคเขาก็อยู่อย่างนั้น เราก็ตั้งชื่อให้เขาว่านี่คือพญานาค นี่คือพญาครุฑ เขาก็จับได้ว่าเขาชื่อพญาครุฑเขาชื่อพญานาคแห่งสมมุติ โดยที่เราตั้งชื่อให้ งูนี้งูเขียวงูนี้งูเห่างูนี้งูจงอางงูนี้งูสามเหลี่ยม ก็แล้วแต่ที่เราจะตั้งชื่อให้ เขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้น สมมุติ ในหัวใจของเรานี่มันหมักหมมเต็ม แทบจะไม่มีที่ วางที่ว่างเลย มันจะระเบิดแล้ว ระเบิดเพราะมิจฉาทิฏฐิมันเกิดนี่แหละไม่รู้อะไรดึงเข้ามา อันนั้นดีอ้าวก็ดึงเข้ามา จอมปลวกดีก็ดึงเข้ามา เต่าตัวนั้นดีแล้วดึงเข้ามา สุนัขตัวนั้นดีแล้วก็ดึงเข้ามา กาละเวกดีแล้วก็ดึงเข้ามากุมารทองดีก็ดึงเข้ามา หัวใจมันจะระเบิดแล้วนะ เห็นไหมคลังของเปรตคลังของผีคลังของเชื้อโรคมันเต็มอยู่นี่ มันไม่ได้อยู่ภายนอกนี่ ในพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพื่อชำระสะสางล้างสิ่งที่เป็นมลทินในหัวใจนี้ ให้พินาศ ถึงจะยังไม่พินาศปัจจุบันแต่ก็เบาบางกลางไปเรื่อยๆ จนพินาศ ในที่สุดไม่เหลือเชื้อแห่งจิต ที่เป็นบุญเป็นกุศลโดยถ่ายเดียว ถึงขนาดนั้นระดับนั้น จิตใจก็เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล อริยบุคคลชั้นต้นเกิดนั่น แล้วก็เข้าสู่โสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ในที่สุด เห็นไหมก็อยู่ในใจเนี่ย นี่พวกเรามันยึดเองมันเป็นบ้าเอง ถ้าพญานาคเขาอยู่อย่างนั้น ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็ไม่มายุ่งกับเรา ต่างไปก็ต่างอยู่ตามภพภูมินั้นๆตามที่บัญญัติไว้ มีภพภูมิที่มากมายกายกองที่ไม่บัญญัติ รู้เห็นหรือไม่รู้ไม่เห็นเขาก็อยู่อย่างนั้นตามกรรมของสัตว์โลก มีพระเจ้าอุบัติขึ้น พระพุทธเจ้าก็มาเห็นสิ่งนี้ จะเอาออกมาแสดงหรือไม่เอาออกมาแสดงสิ่งนี้ก็อยู่อย่างนี้สิ่งนั้นก็อยู่อย่างนั้น ถ้าพวกเราไม่ดึงสิ่งที่เป็นอัปมงคล สิ่งที่ไร้สาระเข้าสู่ใจใจก็มีแต่สาระแก่นสารแห่งพระรัตนตรัย สัตว์เดรัจฉาน เขาก็อยู่ตามภพภูมิของเขา ถ้าสัตว์เดรัจฉานกลุ่มนั้นอยากจะเป็นมนุษย์ อยากจะเป็นเทวดาเขาก็สร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่ใจของเขาเช่นมนุษย์ แต่มนุษย์ที่สูงสักลดตัวลงต่ำทรามลงไป ต้องการเป็นสัตว์เดรัจฉานต้องการเป็นพญาครุฑพญานาคว่าผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงอานุภาพหารู้ไหมว่าการเกิดเป็นมนุษย์มีฤทธิ์มาก ฤทธิ์มากที่สุดจึงเป็นมนุษย์ได้ ฤทธิ์แห่งบุญ บุญตัวนี้เลิศประเสริฐกว่าภพภูมิที่ต่ำทรามเรียกว่าทุกขติคือสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกายนรก มนุษย์เลิศแล้ว เกิดได้ด้วยฤทธิ์แห่งบุญ เขาไม่มีบุญที่จะเกิดเขาไม่มีฤทธิ์ที่จะเกิด เขาอยู่ของเขาอย่างนั้น เรากลับตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากในหัวใจตัวเองว่า ตัวเองไม่มีบุญภาวาสนาบารมีไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช ไอ้กาพญานาคว่านี่ฤทธิ์เดชมากอย่างนั้นอย่างนี้ จิตใจของมนุษย์ก็เลยต่ำลงไปในทุกขติ แม้พุทธเจ้าอุบัติขึ้นกี่พระองค์เป็นล้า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 นหรือประมาณไม่ได้ ถ้าพวกเราไม่ปรับสภาพก็สอนพวกเราไม่ได้ ก็จะอย่างนี้ต่อไปต่อไปต่อไป เกิดตายตายเกิด เป็นมนุษย์เลิศแล้วกลับว่าไม่เลิศต้องการเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ลงไป พอสัตว์เดรัจฉานก็ต่ำลงไปในเปรตในพวกอสุรกายในนรก เดินไปหมดทุกจุด ไม่มีความอิ่มพอไม่มีความเบื่อหน่าย แม้สดับรับฟังธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็คิดว่า ไม่ดี ไม่เป็นสิริมงคลมหามงคล ข้าพเจ้านี้ดีแล้วเลิศแล้วประเสริฐแล้วเหมือนกับหนอน ที่พูดกับเทวดานี่ เพื่อนเอ้ยว่า นี่เรานี่ไปวัดวาอารามด้วยกันนี่เราเป็นเทวดาแล้วนะ จะมารับหมู่ที่เป็นหนอนนี่ชอนไชมุดคูดอยู่นี่แหละ ไปเป็นเทวดาด้วยกันไปหรือไม่ เอ้ยว่าเทวดานี่ยุ่งยากยุ่งเหยิง เฮาเป็นหนอนนี่เฮาสบาย กินแล้วก็นอนนอนตื่นขึ้นก็กินโอ้ยไปเลยพวกเทวดายุ่งเหยิง เห็นไหม ความพึงพอใจในทุกขติ ลูกลองคิดดู ถึงกาลเวลาก็ถูกยา หรือถูกสัตว์ที่เหนือกว่ากินพวกเธอเป็นอาหาร แม้พญานาคที่คิดว่าตัวเองมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ก็ต้องเจอกับ ผู้ที่เหนือกว่าก็คือพญาครุฑ ฉีกเนื้อฉีกหนังพวกเธอ กินตับกินไต ทรมานไหมทุกข์ไหม มีสิ่งที่เหนือกว่าลูก ลูกอย่าคิดว่าลูกเลิศลูกประเสริฐ พระพุทธเจ้านั่นเลิศนั่นประเสริฐสอนให้พวกเรา รู้เห็นในสิ่งที่ใช่ เมื่อรู้เห็นในสิ่งที่ใช่แล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นจากหลุมลึก ขึ้นมาอยู่ในสิ่งที่ใช่ที่ลูก อย่าตกระกำลำบากตกทุกข์ได้ยากต่อไปที่ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นนี่สว่างไสวครอบไปหมดในสามแดนโลกธาตุทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก สอนพวกเรานี่ให้เห็นพระสัทธรรมความเป็นจริง